สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง SJ GARAGE ครับ วันนี้นะครับมาพูดเรื่องของเสียงรบกวนนะครับ เป็นเสียงที่เกิดจากกันสาดครับ เพื่อนๆใช้งานไปอาจจะลืมไปว่าเอ้ยมันนานแล้วติดตั้งมานานแล้วนะครับ แล้วก็ลืมไปว่ากาวมันก็มีเสื่อมสภาพบ้าง แล้วเวลาเราวิ่งรถนะครับ เมื่อมันเจอลมแรงๆ ก็อาจจะทำให้ เจ้าตัวกันสาดเนี่ย ตีกับรถได้นะครับ ก็จะเป็นที่มาของเสียงดังที่รบกวนเรานะครับ ก็วิธีแก้ก็ไม่ยากครับ ก็รื้อออกมาครับค่อยๆรื้อนะครับ แล้วก็ใช้กาวเทปกาว2หน้า 3M นะครับ แปะคืนเข้าไปใหม่ แล้วก็ก่อนติดนะครับ เพื่อนๆก็ทำความสะอาด ตัวรถขอบหน้าต่างรถของเราด้วยนะครับ แล้วค่อยแปะกันสาดกลับเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการแก้ไข ส่วน ช่องตรงนี้นะครับ รอยหักพวกเนี้ย รอยคลื่นพวกเนี้ยจะมีโอกาสทำให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไปได้ อย่างกรณีของผมนี่ผมก็ใช้ซิลิโคนนะครับ ยาเข้าไปครับ ก็จะช่วยเรื่องของน้ำ ได้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองแก้ไขกันดูนะครับ วันนี้มาฝากไว้สั้นๆครับ เรื่องเสียงที่มาจาก กันสาดหลุดแบบนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ